สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะแดน่าจงจินตนาการค่ะ ต้องขอสวัสดีทุกๆท่านที่อยู่ที่นี่นะคะ รวมไปถึงทุกท่านที่กำลังชมการไลฟ์ของเราผ่านทาง YouTube Live CRA CHULABHORN Channel รวมไปถึงทาง Facebook Live ของโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ด้วยค่ะ เดือนนี้เป็นเดือนพฤษภาคมนะคะ เป็นเดือนแห่งการรณรงค์เพื่อสร้างการตระหนักรู้ถึงอาการปวดท้องน้อยหรือ May is Pelvic Pain Awareness Month นั่นเองค่ะ แคมเปญของเราในวันนี้นะคะ ชื่อแคมเปญว่าปวดท้องน้อยพูดสิพูดได้ เป็นสัญญาณเตือนที่ผู้หญิงต้องระวังค่ะ ว่าอาจจะเป็นเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ก็ได้นะคะ บอกกับทุกท่านแบบนี้นะคะ ว่าโดยปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เราปวดท้องน้อยเบาๆ ปวดเล็กๆ เราจะมีความรู้สึกว่าน่าจะไม่เป็นอะไรหรอก กินยาเดี๋ยวก็หาย แต่จริงๆแล้วเป็นเรื่องที่เราไม่ควรมองข้ามเลยนะคะ ทางราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์โดยศูนย์สุขภาพสตรีโรงพยาบาลจุฬาภรณ์และโรงเรียนนักอัลตราซาวด์ทางการแพทย์ คณะเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์สุขภาพ วิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์นะคะ จึงได้จัดงานขึ้น ซึ่งใครที่เริ่มจะสงสัยว่าเอ๊ะเราเข้าข่ายหรือไม่สามารถที่จะพบสูตินรีแพทย์นะคะแล้วก็ทำการอัลตราซาวด์ได้ เพื่อที่จะได้สามารถวินิจฉัยแล้วก็รักษาโรคตั้งแต่แรกเริ่มได้ แต่พอพูดถึงตรงนี้บางคนเริ่มที่จะมีความหวาดกลัว แล้วก็เริ่มไม่แน่ใจว่าที่ตัวเองประสบพบเจออยู่นั้นมันใช่หรือไม่ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเราจะมาเสวนาในหัวข้อนี้กันนะคะลำดับแรกนี้ค่ะต้องขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ณัฐวุฒิกันตถาวร แพทย์เฉพาะทางด้านมะเร็งวิทยานรีเวชหัวหน้าศูนย์สุขภาพสตรีโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ผู้ช่วยคณบดีวิทยาลัยแพทยศาสตร์ศรีสว่างควัฒน์ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ค่ะ ร่วมด้วยแพทย์หญิงกตัญญุตานาคปลัดแพทย์เฉพาะทางสูติศาสตร์นรีเวชวิทยาและเวชศาสตร์การเจริญพันธุ์ศูนย์สุขภาพสตรีโรงพยาบาลจุฬาภรณ์และวันนี้นะคะเรามีผู้มีประสบการณ์ตรงนะคะเป็นตัวแทนของผู้หญิงยุคใหม่ค่ะคุณต้นหอมศกุนตลาเทียนไพโรจน์ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะคะ
สวัสดี ฮัลโหลฮัลโหล
ก่อนอื่นเลยนะคะต้องขออนุญาตถามอาจารย์ณัฐวุฒิก่อนนะคะว่า โรคที่ทุกคนฟังดูแล้วชื่อมันน่ากลัวมากเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่เกิดจากสาเหตุอะไรคะ
ก็โรคนี้นะครับจริงๆก็เท้าความนิดหนึ่งว่าผู้หญิงก็มีมดลูกถูกไหมครับก็มีอวัยวะข้างในมดลูกก็มีเยื่อบุโพรงมดลูกนะปกติมันต้องอยู่ในมดลูกแต่อันนี้บางครั้งมันมีด้วยสาเหตุอะไรก็ตามมันไปอยู่นอกมดลูกเช่นบางที ประจำเยื่อบุมันไหลย้อนกลับเวลามีเมนไปอยู่ในท้องมันอยู่ได้หลายที่เลย นะก็อาจจะไปอยู่ที่รังไข่เกิดช็อกโกแลตซีสต์ที่เราเคยได้ยินกันนะครับไปอยู่ตามเยื่อบุช่องท้องทำให้เกิดปวดท้องน้อยไปอยู่ที่กระเพาะปัสสาวะทำให้มีปัสสาวะเป็นเลือดเวลามีเมน นะไปอยู่ที่ลำไส้ก็อาจจะทำให้เกิดอุจจาระเป็นเลือดเวลามีประจำเดือนแต่ถามว่าสาเหตุจริงๆไม่รู้ยังไม่ทราบสาเหตุที่ชัดเจนนะครับ
อุจจาระเป็นเลือดระหว่างมีประจำเดือนบางทีเรามองไม่ออกนะคะว่าเขาออกมาจากไหนอะค่ะคุณหมอ
คืออันนี้จริงๆพบไม่บ่อยนะครับจริงๆที่พบบ่อยก็คือเกิดช็อกโกแลตซีสต์นั่นแหละ
อ่า
ที่รังไข่แต่อันนี้บางกรณีเนี่ยไปเกิดที่ลำไส้หรือเกิดกระเพาะปัสสาวะเนี่ยมันมีจริงๆอยู่ถ้าไม่มีประจำเดือนปกติแต่พอมีประจำเดือนปุ๊บถ่ายเป็นเลือดออกมาเลย
แต่มันก็มีบ้างนะที่เราปัสสาวะมาแล้วมีเลือดปนอะไรเงี้ย
ค่ะ
บางครั้งของผู้หญิงบางทีมีกระเพาะปัสสาวะอักเสบอะไรได้ด้วยนะครับ
เพราะฉะนั้นน่ะมันจึงต้องปรึกษาคุณหมอเพราะว่าบางทีอ่ะเรามองเองบางทีเราก็งงนะคะว่ามาจากทางไหนอ่ะเราก็ไม่แน่ใจว่าเขามาจากทางไหนกันแน่คราวนี้ค่ะสมมติว่าเรามีอาการปวดท้องอยู่แล้วเวลาเป็นประจำเดือนนะคะแต่แบบไหนที่เรียกว่าอาการนี้คืออาการหนักแล้วควรจะพบคุณหมอแล้วค่ะ
ก็ <coughs> อีกอันหนึ่งที่รู้ไว้นิดหนึ่งละกันว่าการปวดประจำเดือนของผู้หญิงเนี่ยเป็นภาวะปกติ นะครับเพราะฉะนั้นแต่บางคนไม่ปวดเลยก็ถือว่าโชคดีไปบางคนปวดเนี่ยก็ถือว่าปกติ ง่ายๆอะไรที่ผิดปกติก็คือปวดประจำเดือนที่มันเป็นมากขึ้นเรื่อยๆนะสมัยก่อนตอนเวลามีอายุสัก20ปวดเท่านี้นะ พออายุ30 25อายุเยอะขึ้นปวดมากขึ้นเรื่อยๆอันนี้ไม่ปกติละปวดมากขึ้นปวดนานขึ้นสมัยก่อนปวดวันเดียวตอนนี้เริ่มปวด3วันคราวนี้ปวดก่อนมีเมนอีกก็แปลว่ามันอาจจะมีอะไรสักอย่างที่ทำให้ปวดเมนเลอะขึ้นเรื่อยๆ
แต่บางคนมีความรู้สึกว่าก็ปวดอยู่แล้วอะแต่ว่ามันไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าความปวดเนี้ยมันคือมากความปวดเนี้ยมันคือน้อยเพราะว่า ขีดความจำกัดของแต่ละคนในการที่จะอดทนต่อความเจ็บปวดมันไม่เท่ากันนะคะ
อันนี้จริงเลยบางคนเนี่ย ถ้าทางการแพทย์เราจะให้เป็นคะแนนเต็ม10
ค่ะ
0คือไม่ปวดเลยถ้าเต็ม10คือปวดที่สุดในชีวิตเหมือนปวดคลอดลูกคุณต้นหอมปวดเท่าไหร่ดีครับ
ก็ยังไม่เคยคลอดลูกเลยค่ะ
ดิฉันไม่เคยคลอดลูกเลยค่ะดิฉันจินตนาการไม่ออกเลยปวดคลอดลูกเป็นยังไง <laughs> ของปวดมากค่ะเวลามีประจำก่อนมีประจำช่วงมีประจำเดือนปวดมากๆค่ะ
ก็ คือเอาจริงๆปวดอย่างที่บอกเขาเรียกว่าระดับทนปวดผู้หญิงแต่ละคนแน่นอนไม่เท่ากันนะบางคนปวด2นี่ถือว่าปวดเยอะแล้วบางคนปวด5ยังอยู่เฉยๆอะไรอย่างนี้เป็นต้น
บางคนปวด 10แล้วยังไปทำงานได้อยู่
ใช่อันนี้แล้วแต่คนแต่โดยหลักสังเกตง่ายๆคือถ้ามันปวดมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยแปลว่ามันอาจจะมีโรคอะไรบางอย่างที่ทำให้มันปวดมากขึ้นนะครับ
ค่ะคุณต้นหอมล่ะคะส่วนตัวมีประสบการณ์อะไรเกี่ยวกับการปวดท้องน้อยบ้างไหมคะ
ค่ะ หอมปวดทุกเดือนเลยค่ะทุกเดือนในการปวดประจำเดือนแบบปวดมากจนต้อง คือเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าปวดมากให้กินยาเราก็จะพยายามแบบ period นึงอ่ะพยายามกินยาแค่ครั้งเดียวถ้ารู้สึกว่า period นึงกินยาแค่ครั้งเดียวได้อ่ะจะรู้สึกว่ายังปกติอยู่แต่เมื่อไหร่ที่แบบปวดมากกว่า2วันจะรู้สึกผิดปกติแล้วค่ะเงี้ย
ก็อันนี้อีกเป็นอีกอันหนึ่งที่สังเกตได้นะก็คือสมมติเวลาปวดแรกๆเราใช้ยาแค่วันละครั้งหรือวันละเม็ดแต่ถ้าเราต้องเริ่มใช้ยามากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย มันก็แสดงถึงตัวโรคหรือการปวดประจำเดือนที่เป็นมากขึ้นนะครับปวดประจำเดือนกินยาแก้ปวดได้นะไม่ต้องทน
ใช่ไหมคะ
คนไทยหลายคนผู้หญิงไทยหลายคนเข้าใจผิดชอบทนปวดประจำเดือนเนาะ การกินยาแก้ปวดไม่ได้ทำให้โรคที่เป็นอยู่แล้วเนี่ยมันเปลี่ยนไป
คือเรามีความเชื่อว่าการกินยาจะทำให้แบบมีผลเสียกับร่างกายอะ
ผลในระยะยาวเพราะว่า
อะไรอย่างเงี้ยคุณหมอ
คุณหมอบางท่านจะบอกว่าอย่าทานยาเยอะนะมันจะมีผลต่อตับแล้วอย่างเงี้ยเรากินทุกเดือนทุกเดือนมันจะมีผลไหมอะคะ
เดี๋ยวให้คุณหมออนุตาตอบประเด็นนี้นี่แหละกันครับผู้เชี่ยวชาญโดยตรงนะ
ได้ค่ะ
พีเรียดหนึ่งกินได้เยอะแค่ไหนคุณหมอ
ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีข้อกำหนดตายตัวว่าเดือนนึงไม่ควรจะกินยาแก้ปวดเนี่ยเยอะเท่าไหร่ค่ะแต่ถามว่ายาแก้ปวดเนี่ยไม่มีผลเสียต่อร่างกายเลยไหมเนี่ยอาจจะไม่ใช่ค่ะคือถ้าในยาบางชนิดเนี่ยกินไปนานๆอาจจะมีผลต่อ ไตได้นะคะคราวนี้เนี่ย ที่อาจารย์ณัฐวุฒิพูดเนี่ยคือถูกต้องเลยเรื่องของการที่เราไม่ต้องทนปวดประจำเดือนค่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราปวดประจำเดือนแล้วเราไม่กินยาแก้ปวดเนี่ยสมองจะมีการเรียนรู้ว่าเนี่ย อันนี้ปวดค่ะแล้วมันจะทำให้เราเนี่ยเหมือนมีอาการรู้สึกปวด มากขึ้นเรื่อยๆทั้งที่จริงๆแล้วรอยโรคเราเท่าเดิมค่ะแต่ถ้าการที่เรากินยาแก้ปวดเนี่ยมันจะลดการรับรู้ของสมองอาการปวดเนี่ยมันก็จะเหมือนน้อยลงไปด้วยนะคะแต่คราวนี้ในคนที่เป็นโรคเยอะมากๆจนโอ้โห เดือนนึงเนี่ยต้องกินยาทุกวันเลยหรือหลักๆแล้วค่ะอาการปวดที่มีปัญหาก็คือรบกวนต่อคุณภาพชีวิตค่ะต้องหยุดงานต้องหยุดเรียนนะคะหรือไม่สามารถทำงานได้อันนี้ค่ะสำคัญแล้วเราอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นใช้ยากลุ่มอื่นค่ะที่ไม่ใช่ยาแก้ปวดอย่างเดียวซึ่งขึ้นอยู่กับสาเหตุนะคะแล้วก็สาเหตุของการปวดท้องประจำเดือนเนี่ยในสตรีวัยเจริญพันธุ์เนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นมาจากโรคเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่เพราะฉะนั้นเนี่ย ยาที่จะมารักษาโรคนี้โดยตรงเนี่ยมันไม่ใช่ยาแก้ปวดค่ะแต่มันเป็นยากลุ่มฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนนะคะซึ่งเป็นยาที่ ตรงจุดเรียกว่าแก้ตรงจุดมากกว่านะคะแล้วก็ไม่มีผลต่อตับและไตด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถกินยาได้ต่อเนื่องค่ะเพราะฉะนั้นในรายที่มีข้อบ่งชี้ในการใช้ยาก็ควรจะเปลี่ยนเป็นในยาที่รักษาที่ถูกต้องค่ะแต่ถ้าปวดประจำเดือนนิดๆหน่อยๆโอเคอันนี้กินยาแก้ปวดได้ค่ะ
ค่ะ
ไม่น่ากังวลค่ะ
คุณต้นหอมเองเห็นว่าจริงๆแล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการปวดท้องน้อยแล้วก็มดลูกด้วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ ดิฉันมีปัญหากับช่วงล่างตลอดเวลาค่ะ <laughs> คือด้วยความเป็นผู้หญิงอะแล้วอวัยวะของผู้หญิงมันซับซ้อนมาก ตอนแรกๆก็จะอาจจะแบบกังวลใจเรื่องการไปเจอหมอใช่ไหมคะเพราะด้วยความที่เราเป็นดาราแล้วกลัวว่าเวลาที่หมอเจอเราหมอจะไม่จำหน้าเราจะจำอย่างอื่น <laughs> ก็เลยแบบกังวลไม่ค่อยกล้าไปแต่ทีเนี้ยพออาการมันเริ่มแบบ มีเลือดออกทุกวัน ปวดท้องปวดมากๆ แล้วก็จะมีเลือดออกทุกวันเรารู้สึกว่ามันคือความผิดปกติแล้ว อันนี้ไม่ไปไม่ได้แล้ว ก็เลยต้องไปพบคุณหมอสู แล้วสิ่งที่คุณหมอเจอแน่นอนค่ะ มันผิดปกติอ่ะมันต้องเจออะไรที่ผิดปกติอยู่แล้ว ก็คุณหมอไปเจอก้อนเนื้อของเรา แล้วก็มีเจอถุงน้ำน่าจะเป็นซีสเนาะเขาเรียกว่าซีสอะไรเป็นถุงน้ำอย่างเงี้ยค่ะ มันทำให้เรามีเลือดออกทุกวัน เขาก็จะให้ยาคุมมาทานให้ฮอร์โมน เหมือนมาปรับฮอร์โมนเรา แล้วก็อีกเดือนนึงอ่ะมา follow ดูนะว่าถุงน้ำเนี้ยมันมีการเปลี่ยนแปลงยังไง ปรากฏว่าพอไปหาอีกทีนึงอ่ะถุงน้ำนี้มันหายไปแล้ว ก็เป็นความโชคดี แต่ก็บอกตัวเองเลยว่าพอเราอายุมากขึ้นอ่ะ เราไม่ควรที่จะอายในการพบหมอ เพราะว่าเราประเมินเองไม่ได้หรอกค่ะว่าเราเป็นอะไรเมื่อเกิดความผิดปกติ หรือแม้แต่ ไม่ผิดปกติก็ต้อง follow ทุกปีในความรู้สึกนะคะ
เพราะว่าเราไม่รู้เพราะมันอยู่ข้างในเนาะมันซับซ้อน
ใช่ค่ะ
มันไม่เหมือนแบบปวดฟันไปหาหมอฟันแล้วก็สามารถจัดการได้
เจอเลยว่าซี่ไหนฟันผุ
ถูกต้องค่ะ
อันนี้คุณหมอจะต้องควานหา
ควานหาไม่พออัลตราซาวด์บางทีมันซ่อนอยู่ด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมเราต้องดูด้วยว่าตกลงที่เป็นอยู่นั้นคืออะไร ถ้าเกิดว่าเราไม่มั่นใจนะคะ แนะนำว่าให้ปรึกษาคุณหมอจะดีกว่าลำดับต่อไปนะคะ ขออนุญาตถามคุณหมอกตัญญุตานะคะว่าแล้วโรคเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่เนี่ยจริงๆแล้วส่งผลให้เกิดภาวะมีบุตรยากด้วยไหมคะ
เรียกว่าส่งผลอย่างมากเลยค่ะ เราจะพบได้ว่าในกลุ่มที่มีบุตรยากนะคะ เอาคำนิยามของการมีบุตรยากก่อนก็คือคู่สมรสนะคะที่มีเพศสัมพันธ์สม่ำเสมอนะคะ ในระยะเวลา 1 ปีนะคะ ในกลุ่มที่สตรีอายุน้อยกว่า 35 ปีเนี่ยอันนี้ถือว่ามีบุตรยากนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าสตรีเนี่ยอายุมากกว่า 35 ปี เราจะเอาสั้นลงมาหน่อยอายุเยอะเราก็ต้องรีบมาหาหมอก็ 6 เดือนนะคะ ในกลุ่มนี้เนี่ยพบว่าเนี่ยมีความสัมพันธ์กับโรคเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่เนี่ยสูงถึง 50-70% เลยค่ะในบางรายงาน โดยเฉพาะถ้ามีบุตรยากด้วยแล้วก็ปวดประจำเดือนด้วยนะคะ ก็น่าจะต้องรีบมาเลยอะค่ะ ค่ะ
แล้วแนวทางการรักษาล่ะคะ สมมติว่าถ้าเจอเราต้องรักษายังไงคะ
การรักษาโรคเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่นะคะ เมื่อกี้ได้เกริ่นไปบ้างแล้วนะคะ ก็คือเป็นการใช้ยาด้วยฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนนะคะ ในกลุ่มนี้เนี่ย ในกลุ่มที่ไม่ต้องการมีลูกตอนนี้นะคะ ไม่ต้องการมีลูกชั่วคราวนะคะ หรือว่าไม่ต้องการมีลูกแล้วเนี่ยก็จะเป็นการใช้ยาก่อนค่ะ แต่ในกลุ่มที่มีข้อบ่งชี้ในการผ่าตัดนะคะ ก็ต้องใช้การผ่าตัดเช่นเป็นช็อกโกแลตซีสนะคะ ช็อกโกแลตซีสคือถุงน้ำรังไข่นะคะ ที่มาจากโรคเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่นะคะ เนื่องจากว่า ข้างในถุงน้ำเนี่ยจะมีลักษณะเหมือนช็อกโกแลตนะคะ เป็นสีดำๆก็คือเป็นสีของเลือดนั่นเอง ก็เลยชื่อว่าช็อกโกแลตซีสนะคะเผื่อ ได้ไหมนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าเกิน 4-5 เซนก็อาจจะต้องแนะนำให้ไปผ่าตัดนะคะ หรือในกลุ่มที่มีบุตรยากค่ะ ก็อาจจะต้องใช้การผ่าตัดช่วยนะคะ การรักษาก็น่าจะมีประมาณนี้ค่ะคุณไดค่ะ
ตอนนี้ทุกคนนะคะไม่มีใครอยากเป็นโรค แต่ เราจะป้องกันตัวเองยังไงอะคะเพื่อไม่ให้เกิดโรคนี้อะคะ
พี่ตอบให้เดี๋ยวขอตอบบ้างนะอยากพูดบ้างอยากพูด
ได้ค่ะ
มันมีป้องกันได้ไหมคุณหมอ
ก็อันจริงๆโดยพื้นฐานเป็นหมอมะเร็งนรีเวชนะครับแต่จริงๆที่มาพูดโรคนี้เรื่อยๆเนี่ยเนื่องจากการผ่าตัดของช็อกโกแลตซีสต์พวกนี้พังผืดเยอะทางทีมมะเร็งเนี่ยส่วนใหญ่จะถูกปรึกษาเข้าไปช่วยผ่าตัดเรื่อยๆก็เลยได้เข้าผ่าตัดกับคุณหมอกตัญญูตาเรื่อยๆนะถามว่าการเราจะรู้ว่าไงว่าเราจะป้องกันโรคนี้ได้เนี่ยมันต้องรู้สาเหตุก่อน อย่างเมื่อกี้ที่บอกว่าสาเหตุของเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่จริงๆยังไม่ชัดเจน ว่าทำไมผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงคนนี้ไม่เป็น มีแค่ข้อสังเกตเดียวก็คือผู้หญิงคนไหนที่มีประจำเดือนนานๆเช่นคนไม่เคย มีประจำเดือนเร็วหมดประจำเดือนช้าไม่เคยมีบุตร นะอย่างคุณต้นหอมยังไม่เคยท้องเนาะ
ยังค่ะ
ถ้าท้อง
ย้ำจังเลยอ่ะหลายรอบแล้วนะ
หรือ หนูต้องไปท้องก่อนมันจะช่วยอะไร
ท้องปุ๊บเนี่ยเมนหายไปปีหนึ่ง
อ๋อมันดีเหรอมันดีเหรอคุณหมอ
การที่ประจำเดือนลดลงในช่วงชีวิตของผู้หญิงเนี่ย ทำให้ความเสี่ยงมะเร็งทำให้ความเสี่ยงของเยื่อบุโพรง มดลูกเจริญผิดที่เนี่ยลดลง
อย่างนี้สรุปได้ไหมคะว่าหากอายุเกิน 35 แล้วยังไม่เคยตั้งครรภ์เนี่ย
โอ้ไม่ต้องย้ำค่ะหยุด
เสี่ยงสูงมากเพราะว่าเราเป็นประจำเดือนทุกเดือนมาตลอดระยะเวลากว่า 50 ปี
ปัจจัยเสี่ยงไม่ใช่สาเหตุปัจจัยเสี่ยงเนี่ยบางครั้งก็คือถ้ามีลักษณะอย่างเงี้ยเพิ่มขึ้นแต่สาเหตุจริงๆยังไม่รู้มีข้อสังเกตหนึ่งอย่างหนึ่งบางครั้งอาจจะเกี่ยวกับพันธุกรรม
ค่ะ
เช่นว่าสมมติมีพี่น้องคุณแม่ที่เป็นเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ ลูกก็อาจจะเกี่ยวนะ แต่ปัจจุบันยังไม่พบว่าสมมติยีนตัวนี้ทำให้เกิดโรคนี้หรือเปล่ายังไม่ชัดเจนขนาดนั้น นะครับพอคราวนี้เราไม่รู้สาเหตุเนี่ยเราก็ไม่มีวิธีป้องกันที่ชัดเจนงั้นที่เรามาพูดกันวันนี้เนี่ยจะเน้นย้ำถึงการให้นึกถึงว่ามันมีโรคนี้อยู่ นะครับปวดท้องน้อยผู้หญิงเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันเป็นโรคที่เรียกว่าเจอบ่อยมากนะแต่บางครั้งถูกละเลยไป ปวดท้องน้อยอ่ะปกติปวดเมนปกติ เราพบว่าจริงๆเนี่ยโรคเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่เนี่ยมีการวินิจฉัยล่าช้าเนี่ยบางที 7-10 ปีเลยด้วยซ้ำนะพยาบาลหลายคนนั้นนี้อายุ 27 28เนี่ยบางทีอาจจะเป็นแต่ 20พอดีคนไข้พยาบาลเยอะเนาะ
ค่ะ
ก็มาช็อกโกแลตซิสแตกกลางคืนประจำเลยไม่เคยตรวจภายในเหมือนกันยังไม่มีแฟนอะไรอย่างเงี้ย นะครับจริงๆการที่ผู้หญิงปวดประจำเดือนมากๆผิดปกติตั้งแต่อายุ 20 21เนี่ยอาจจะเริ่มเป็นแล้วก็ได้ เราไม่รู้จริงๆเราถึงพยายามมาสร้างความตระหนักรู้ตรงนี้แหละ สร้างความเข้าใจว่าโรคนี้มันเป็นอยู่จริง นะอาการสำคัญคือปวดท้องปวดเมน ถ้ามีเพศสัมพันธ์ใครที่มีแฟนมีเพศสัมพันธ์แล้วเมื่อไหร่เนี่ย ปกติมีเพศสัมพันธ์มันต้องไม่เจ็บเนาะ ถ้าเจ็บมากผิดปกติหรือเจ็บขึ้นเรื่อยๆโดย ไม่สมเหตุสมผลเนี่ยมันก็ต้องระวังว่ามีโรคนี้อยู่หรือเปล่านะครับ
ค่ะก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราได้จัดแคมเปญหรือว่ากิจกรรมนี้ขึ้นมาในเดือนพฤษภาคมนะคะอยากจะรบกวนให้ช่วยพูดถึงแคมเปญนี้สักนิดนึงค่ะ
ก็นะครับตามชื่อแคมเปญปวดท้องน้อย พูดได้เมื่อกี้ท่องไปพูดได้พูดสิสลับกันอยู่แล้ว ก็แน่นอนนะครับก็อย่างที่บอกว่าเราเรียกถ้าภาษาอังกฤษก็ call out เนาะ พยายามมาให้มาพูดกันหน่อยว่าปวดท้องน้อยเนี่ยผู้หญิงทุกคนก็ควรจะพูดนะครับก็มาตรวจด้วยโดยเฉพาะถ้ามันปวดท้องน้อยมากขึ้นเรื่อยๆนะ เน้นย้ำอีกทีพอดีเป็นทีมมะเร็งนะครับก็ผู้หญิงจริงๆแล้วเนี่ยอยากให้ตรวจภายในประจำปีทุกคนด้วยซ้ำเพราะนอกจากตรวจดูมดลูกรังไข่ว่ามีเนี่ยเนื้องอกมดลูกไหมมีช็อกโกแลตซีสต์ไหมที่สำคัญมันตรวจมะเร็งปากมดลูกได้ด้วย นะก็ฝากไว้นะครับถ้ามีอาการปวดท้องน้อยผิดปกติรีบมาพบแพทย์อย่าอายที่จะเจอหมอนะครับ
เป็นการ call out ที่ต้องบอกว่าไม่มีใคร call out ให้คุณได้นอกจากตัวคุณเอง เพราะว่าเขาซ่อนอยู่นะคะ ถ้าสมมุติว่ามีอาการที่มีความรู้สึกว่าน่าสงสัย หรือแค่ประจำปีอะค่ะ ก็ต้องมาตรวจอยู่เรื่อยๆ เพราะถ้าคุณไม่ดูแลเขาบางทีมันอาจจะสายเกินไปได้ ทั้งสองท่านมีอะไรจะฝากทิ้งท้ายไหมคะ
ก็หอมอยากให้ผู้หญิงแบบไม่ต้องอายในการที่จะไปพบแพทย์อะค่ะหอมว่าอวัยวะผู้หญิงมันซับซ้อนมากจริงๆแล้วก็ถ้าเกิดเรารู้อะไรตั้งแต่เนิ่นๆอะหอมว่ามันจะช่วยจากหนักเป็นเบาได้แล้วก็แคมเปญนี้หอมว่าดีมากๆนะคะปวดท้องน้อยพูดสิพูดได้อันนี้คือ ต้องไม่อายแล้วอะหอมว่าถ้าเรารู้สึกว่าเรามีความผิดปกติเรื่องอะไรเราสามารถพูดหรือบอกกับคุณหมอได้เลยอะค่ะ
พูดสิ พูดได้ต้องพูดนะ
ใช่
คุณหมอล่ะคะ มีอะไรจะเสริมไหมคะ
ค่ะก็อยากจะยืนยันอีกครั้งนึงค่ะว่า ปวดท้องน้อยพูดสิคะพูดได้นะคะก็ใจจริงแล้วเนี่ยอยากรณรงค์นะคะให้ทุกท่านเนี่ยค่ะก็ที่มีปัญหานะคะเรื่องปวดท้องน้อยเนี่ยอยากให้มาตรวจหาสาเหตุนะคะ ในบางครั้งเนี่ยอาจจะต้องแจ้งนิดนึงคือในคนที่ไม่เคยมีเพศสัมพันธ์เลยแบบที่คุณต้นหอมพูดไปว่ารู้สึกอาจจะอายในการที่จะไปตรวจนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเรามีเทคโนโลยีช่วยในการตรวจนะคะแม้ว่ายังไม่เคยมีเพศสัมพันธ์เรามีเครื่องอัลตราซาวด์ช่วยนะคะก็อาจจะช่วยในการวินิจฉัยได้แล้วก็เลยไม่อยากแม้ว่ายังไม่เคยมีเพศสัมพันธ์แล้วมีปัญหาเนี่ยก็อยากจะให้มาตรวจค่ะ ค่ะขอบคุณ
ขออีกนิดนึงนะครับพอดีพูดเรื่องไม่มีเพศสัมพันธ์พอดีก็จริงๆวันนี้ต้องขอเราที่บอกเรามีทีมรณรงค์จากโรงเรียนนักอัลตราซาวด์ทางการแพทย์ด้วยอย่างที่บอกหลายคนเนี่ยปัญหาคือชอบคิดว่ามาหาหมอสูปุ๊บโดนตรวจภายใน งั้นปัญหาคือผู้หญิง virgin หรือผู้หญิงที่ไม่เคยมีเพศสัมพันธ์เนี่ยจะกลัวมากเลย
เขากลัวว่าเขาเนี่ยจะเปิดบริสุทธิ์กับเครื่องมือ
คือว่า
ใช
หมอ
อยู่ดีๆจะเสีย
่
ใช
Virgin กับเครื่องเลย
่ <laughs> ค่ะ
ไม่ต้องกลัวนะปกติหมอสูเนี่ยเราไม่ได้ตรวจภายในผู้หญิงโดยไม่จำเป็นโดยเฉพาะคน
อ๋อ
virgin เนี่ยเราแทบไม่เคยตรวจเลยถ้าเราไม่ได้สงสัยอะไรจริงๆแต่ถ้าปวดท้องน้อยเนี่ยเดี๋ยวนี้เราใช้อัลตราซาวด์ดูทางหน้าท้องได้
อ
นะไอ้คนแน่นอนการดูทางช่องคลอดจริงๆชัดกว่า
ืม
นะครับในการดูอวัยวะผู้หญิงแต่ถ้าไม่เคยมีเพศสัมพันธ์เราดูหน้าท้องได้สบายๆนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะครับอุปกรณ์เดี๋ยวนี้ทันสมัยมากเนี่ยเราก็
จริงนั่นแหละคำตอบคุณหมอนั่นแหละที่ผู้หญิง virgin อยากฟังเพราะ
ใช
ใช
ว่าเขาจะ
่
่
เก็บคำถามนี้ไว้ตลอดว่า เราจะแบบ ครั้งแรกของเรากับเครื่องมือคุณหมอหรออะไรอย่างเงี้ย
มันเขินนะคะคุณหมออยู่ดีๆเราจะต้องเผยโฉมสิ่งที่ปกติเราต้องปกปิดเอาไว้ให้ผู้อื่นได้ดูอะค่ะ
แต่วันนี้คุณหมอพูดก็สบายใจแล้วไงว่าใช้การอัลตราซาวด์
แต่ว่าเวลาอัลตราซาวด์ดื่มน้ำมาก่อนนะคะเพราะว่าปีที่แล้วเคยพยายามจะตรวจแล้วค่ะ
ยังไงคะ
ก็คือว่าคุณหมอบอกว่าตรวจสิเดี๋ยวตรวจให้เราก็โอเคแต่ว่าเราจะต้องขึ้นเวทีพอเราจะต้องขึ้นเวทีเราก็ไม่กล้าดื่มน้ำแล้วพอเราลงจากเวทีเราก็ดื่มน้ำเสร็จปุ๊บกว่าจะปวดเขาเลิกงานกันหมดแล้วค่ะ
ใช่มันจะใช้เวลามากๆค่ะ
ปกติต้องใช้เวลานานแค่ไหนคะสมมติว่าจะมาตรวจ
อ๋อถ้าดื่มน้ำนี่สำหรับอัลตราซาวด์หน้าท้องนะก็ถ้าดื่มเยอะไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็ปัสสาวะเต็มแล้ว นะครับแต่ถ้าตรวจอัลตราซาวด์ช่องคลอดกลับกันตรวจอัลตราซาวด์ช่องคลอดนี่ต้องปัสสาวะทิ้ง
อ๋อ
อ๋อเนี่ยคุณมาผิดวิธีเห็นไหม
ต้อง
ไม่เป็นไรเราก็ถ้าสมมติให้เอาทิ้งก็เอาออกไงถ้าสมมติว่าให้เต็มเราก็ fill in the blank มาก่อนเลย
ใช่ก็จริงๆก็ขอโอกาสขอบคุณ2เซเลบริตี้ทั้งคู่นะครับพูดสิพูดได้เนี่ยทางฝั่งแพทย์เราคุยกันเนี่ยไม่ค่อยมีใครฟังเนาะ ก็ฝากคุณต้นหอมฝากคุณไดอะไรช่วยกัน ขอเอาหน่อยละกันว่าเป็นตัวแทนทางฝั่งแพทย์ไปสู่ภาคประชาชน นะเราสื่อง่ายๆก็แค่ช่วยกันมาตรวจเท่านั้นเองนะครับ ก็ขอบคุณอีกทีนะครับ
ได้ค่ะขอบคุณคุณหมอเช่นกันค่ะ
นี่คือคุณหมอนะคะซึ่งโดยปกติแล้วดูแลเกี่ยวกับเรื่องมะเร็งนั่นหมายความว่าจากใจของคุณหมอเนี่ย ไม่อยากมีคนไข้เยอะๆอยากอยู่แบบสบายๆชิลๆไม่ต้องตรวจคนไข้บ้างโดยเฉพาะในเรื่องของการปวดท้องน้อยของผู้หญิงเพราะฉะนั้นนะคะก็อยากให้ทุกๆคนที่อยู่ที่นี่นะคะช่วยกันเป็นส่วนหนึ่งในการ call out ไปด้วยกันนะคะว่าถ้าเกิดว่าผู้หญิงเราเกิดมีอาการปวดท้องน้อยก็พูดสิพูดได้ขอเสียงปรบมือให้กับทั้ง3ท่านบนเวทีด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวขอเรียนเชิญอยู่บนเวทีต่อก่อนนะคะเพื่อทำการถ่ายภาพร่วมกันนะคะ สำหรับใครที่มีอาการปวดท้องน้อยนะคะสามารถที่จะติดต่อศูนย์สุขภาพสตรีชั้น 9 อาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์นะคะโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ค่ะหรือว่านัดหมายผ่านทาง LINE Official ของโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ได้นะคะกดเมนูศูนย์การรักษาเลือกศูนย์สุขภาพสตรีเพื่อนัดหมายค่ะ เรียนเชิญอยู่บนเวทีต่อกันนะคะลำดับต่อไปค่ะขอเรียนเชิญผู้บริหารจากทาง Bayer กรุณาให้เกียรติขึ้นถ่ายภาพร่วมกันบนเวทีค่ะ อาจารย์ทรงพลนะคะเรียนเชิญอาจารย์ทรงพลค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญทีมแพทย์และพยาบาลจากศูนย์สุขภาพสตรีโรงพยาบาลจุฬาภรณ์กรุณาให้เกียรติขึ้นถ่ายภาพร่วมกันบนเวทีค่ะ สำหรับทุกท่านที่กำลังชมผ่านทาง